แล้วก็ตัดคลิปก่อน
ปลาในอ่างอยู่กันมีแต่แหน ใบบัวใบบัวใบบัว มีปลาบอลลูนมีปลาหางนกยูง แล้วก็มีปลาทองด้วยมีปลาทองอยู่ ปลาทองชอบแอบหลบซ่อนนะ เราก็จะไม่เห็น นี่มีของเล่นน้องเต่าสีม่วงให้ด้วย นี่ปลาทองปลาทอง ปลาทอง อันนี้ แต่ก่อนเราเคยใช้ แต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วกลัวน้ำเค็ม มีที่ตัก แหนเอาไปให้ปลาทองปลาทองอยู่ข้างใน นี่ อันนี้เป็นที่เอาไว้แบบน้ำปลาข้างนอกหรือข้างใน สวัสดีบ๊ายบาย